เอาลงไปให้ป้าคุณนะ
อยากเล่น
เอ้ยอยากเล่นก็ไปเล่นครับ มาถึงแล้วก็ต้องเล่นครับฮ้อนบ่ ฮ้อนก็ต้องเล่นแต่ พี่อ้วนพี่อ้วน
น่านี่ ไอ้แข
โอ้โหชีฟ อันนี้นกอะไรลูกตอบเพื่อนๆสิ
นกอินทรี
นกกระยาง มันไม่ใช่นกแฟงอะไรนะ
ฟลามิงโก้ไหม
นกฟลามิงโก้
นกกระยางน้องวินเทจกับฟลามิงโก้ โอ้โหสวยจังเลย ถ่ายได้เอาเลย มีปลาจีนด้วยเหรอลูกโอ้มีน้องปลาจีน ตอนนี้น้องวินเทจอยู่คนละฝั่งแล้วฝั่งนั้นเป็นร้านไอศครีมค่ะเพื่อนๆน้องวินเทจมาแล้วน้องวินเทจเดินมาจ่ายค่าบัตรอยู่ตรงนี้แล้วพร้อมที่จะไปPattaya Sheep กันแล้วค่ะ
โอ้ไม่มีเรือเป็ดน้ำ
มีเรือเป็ดน้ำด้วยปั่น ใช่เรือปั่นไหมครับ น้องวินเทจใช่เรือปั่นไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องขี่หรอก เดี๋ยวไหน
ร้อนไหมลูก
ไม่ร้อนจ้า
บอกเพื่อนๆซิหนูเจออะไรบ้าง
กับแกะ กับมาแกะ
แกะ ม้าแคะโอ้แล้วไอศครีมลูกเห็นไหม
เห็นแล้ว
หรอแล้วลูกได้ขึ้นทุกชั้นไหมครับ
แล้วคุณคะ
ครับทีนี้บอกให้เพื่อนๆเขามาได้ไหม
ได้ครับ
มาที่ไหนร้านไอศครีมอะไรครับ
ร้านไอศครีมพัทยา
โอ้โหเก่งมากเพื่อนๆอย่าลืมมานะน้องวินเทจมาแล้ว
เฮ้ยขึ้นบันได แต่หนูนี่นะเด็กตก
ใช่ต่อไปน้องวินเทจจะบอกเพื่อนๆว่าน้องวินเทจไปไหนคะ
ไปสวนสัตว์
ไปสวนสัตว์เอาโหสวยแม่ขอเก็บภาพให้น้องวินเทจก่อนนะ โอ้ฟาร์มแกะพัทยา ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่น วินเทจครับมีรถไฟด้วยขบวนรถไฟ อุ้ยมีนกปั่นด้วยนกแสนรู้ปั่นจักรยานให้เพื่อนๆดู เราจะไปไหนก่อนตรงนั้นก็จะเป็นชีฟ ไปดูแกะฝั่งนี้ก็ไปดู โอ้อย่าขึ้นรถไฟ <laughs> ไปดูซิว่าก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟมีกติกาว่ายังไงบ้าง อ้วนอย่าเพิ่งขึ้นนะครับ
พ่วงด้วย
ถามพี่เขาก่อน
เขาให้ตัวไหม
พี่เขาให้ตั๋วไหม รถไฟนี่จะไปตรงไหนคะหรือรอบเลยเหรอ รอบฟาร์มเลยใช่ไหม อ๋อเท่าไหร่คะถ้ารอบฟาร์ม20 บาทอ๋อ ไปดีกว่าเนาะ
ไปเปิดสูงก่อน
รอบฟาร์มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรอบฟาร์มค่ะ
อ๋อคนละ20 บาทเอง
ท่านคะ
นี่ขนาดนี้ฟรีใช่ไหม
น้องส่วนสูงถ้าต่ำกว่า90น้องถึงจะได้ขึ้นฟรีนะคะอย่างน้องผู้ชายคนนี้ต้องเสีย20
อ๋อ
บาทนะคะ
100
ประตูยังเสียยังเข้าฟรีนะ
มาตรฐานข้างในกับข้างนอกไม่เหมือนกันนะคะ
โอเค
ไม่ต้องเข้า
<laughs>
อย่าใจร้ายกับน้องเลย
5 คน
ของลูกค้าเอารถไฟด้วยไหมคะ
เอารถไฟ
ไปตุ๊กตาพาน้องไปขึ้นเลยครับ
น้ำขวดละ20
ไป ตุ๊กตาไปขึ้นเลย ไปขึ้นรอเลยขึ้นรถไฟรถไฟจะออกแล้วปูนปูน
เนี่ยเด็กเท่าไหร่แล้ว
ปูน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  ขึ้นขบวนที่เท่าไหร่1 2เฮ้ยถ้างั้นแม่ก็ต้องขึ้นข้างหลังดิใช่เปล่า ไม่ได้ เขาให้ขึ้นได้ นี่ไง แม่ตุ๊กก็นั่งกับน้องวินเทจไงใช่ไหมคะ หรอ วินเทจคะ วินเทจอยากไปไหนคะ
ฟาร์ม
หรอแล้วทีนี้ถ้าน้องวินเทจอยากชวนเพื่อนๆมาเล่นน่ะน้องวินเทจต้องพูดว่ายังไงนะ
เพื่อนๆ
ต้อง
เข้ามาที่นี่นะอันนี้สวยกว่า
เข้ามาที่นี่นะที่นี่สวยกว่าเครื่องบินก็มีน้องวินเทจบอกตรงนี้ค่ะ
ก็มี ไปเลย
โอ้โหเดี๋ยวต้องรอก่อนรอรถไฟก่อนนะคะ เข้าได้กันเลย
เข้าได้ไหม
เข้าได้
นี่ไม่ได้ก็ อ่ะตาไปขวดหนึ่ง
โอ้แต่พี่ป้ายังมาอยู่ที่นี่
อะไรนะครับ
แต่พี่ป้ายังอ่ะ
นี่หนูมองทะลุลูก
โอ้ กลับไปใกล้ครับวินเทจฝั่งนี้มีเครื่องบินด้วยลูก
ฮาริโนโต้
เดี๋ยวยืนให้มองเห็นแล้วยืนเลย
อ๋อเฮลิคอปเตอร์ยืนมองเลยครับยืนเลยลูก
เอาโทรศัพท์ป้ามา
ยืนมองโอ้โหดูพี่แกะสิพี่แกะน่ารักจังเลยพี่แกะมันเหมือนพี่อ้วนเลยตรงเนี้ยเนี่ยพี่แกะพุงมันเหมือนพี่อ้วนเลยอ่ะ
โอ้มีร้านอาหาร มีสเต็กด้วย
มีสเต็กด้วยนะคะร้านนี้แซนด์วิชสเต็กด้วยไอศครีม
โอ้ใหญ่มากเลยนะเข้ามาเนี่ย
ถ้าเราเดินเราเหนื่อยเลยนะคะเราต้องนั่งรถไฟค่ะคนละ20 บาทน้องวินเทจสูงเกินหรือ90หรือ100เขาก็ให้เข้า20 บาทเลย
นู่นเครื่องบินเห็นไหมลูก
ทหารต้องมีตำรวจ
โอ้โหอะไรเป็นทหารคะพี่
ทหารกับตำรวจ
ใช่ชีฟใช่แกะไหมอ่ะ
แต่เป็นทหารกับตำรวจ
แกะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ชี แปลว่าแกะ
โอ้มา
โอ้โห อันนี้
อ๋อเนี่ยเขา
มันเป็นเป็นเหมือนเราเข้าแคมป์ใช่ไหมคะ
นั่งย่าง
นี่ตั้งคน
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ที่เราจะไปไหนมาไหนนะคะดูได้ตรงนี้
มีม้าขนยาวด้วย
โหมีม้าด้วยครับ
ม้าร้องไงอ่ะ
ม้ามันร้องยังไงลูก
ง่ายใช่ไหม
ใช่ไหมครับ โอ้ยมีพัมขิงด้วย
ป้าไปรู้เปล่า
อ๋อถ้าคนเขาจะ
ป้าไปรู้เปล่ามี
มาเที่ยวที่นี่ที่เดียว
แกะเนี่ย
ใช
เขาก็จอดตรงนี้ไง่
horse
ป้าไปรู้เปล่ามีแกะ
เห็ด horse แปลว่าอะไรนะ เห็ดอะไรคะ
เล็ดม้า
หมาแคะหมาแคะ
เห็ด horse ม้า
นี่ม้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยม้าอะไรอ่ะลูกม้าแคระครับ
หมาแคะลูก
อันนี้ม้ามีแหลม
อ๋อ โอ้โหขี่ม้าแกะอุ้ยมีรถไถด้วยเนอะน่ารักจังเลย
แกะอุ้ยกัดผมไปแล้วนะ
ใช่ เฮ้ยมีควันด้วยมีข้าวโพด
ไม่ชอบแอบได้เลย
ใช่เล่นซ่อนแอบได้เลยเหรอลูก
อุ้ยแกะตัวเล็กออกมา
อุ้ยออกมาได้ไงอ่ะ
โอ้ยมันออกมาได้ยังไงอ่ะลูก
น่ารักมาก
โอ้มีคนยืนอยู่ใช่คนที่ยืนอยู่เนี่ยเขามีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยลูก
มีครับ
ไม่มีชีวิตนะดู
เด็กเลี้ยงแกะ
ใช่เด็กเลี้ยงแกะไหมลูก อย่าไปทำตามเด็กเลี้ยงแกะนะรู้ไหม
ทำไมล่ะ
ก็เด็กเลี้ยงแกะเขาชอบโกหกไงครับ แล้ว
หมาป่ามากินเหรอ
แล้วพอทีนี้
บ้านแกะ
แล้วพอถ้าสมมุติว่าเราจะเกิดเหตุการณ์จริงๆก็ไม่มีใครมาช่วยเลยไงครับ
สีตั้งแต่
กระบองเพชรลูก
เห็นบ้านแกะยัง
สีนุ่นบ้านแกะครับ แกะมีบ้านสีแดงด้วย ตรงนี้ก็บริการห้องน้ำด้วย
ตรงนี้เขาก็จะทำมาก่อนตรงไอศกรีม่มั้ง
ใช เสียงรถไฟลูก โอ้เสียงรถไฟน่ารักไหมครับ <laughs> อุ้ยมีหมวกคาวบอยด้วยนู่นน่ะหมวกใหญ่จัง
ใหญ่เบ้อเร่อเลย
ใหญ่เบ้อเร่อเลย หมวกใหญ่เบ้อเร่อเลย
มันต้องมีใหญ่แต่แม่ไม่มี
อืม ไอเดียดี ก็เป็นเมืองที่ท่องเที่ยวเขาก็ต้องหาสถาน
มีนกด้วย
นะ
โอ้นกยูงเหรอ ส
สีมันเอง
ี เดียแปลว่ากวาง นู่นกวางอยู่นู่นลูก
แม่เราอยู่บนหัวนะเหมือนไม้เลยอ่ะ
ที่อยู่บนหัวก็เป็นเขากวางไงลูก
เหมือนไม้เลยอ่ะ
ใช่เหมือนไม้นั่นแหละ
มีกวางด้วยเหรอลูก
มันเป็นกวาง กวางมันก็มีเขา
ดูสิกวาง
ส้มตำไปดูปลูกนั้นนี้
อุ้ยนะ แกะออกมา
โอ้ยมีลาด้วยลูกลาเลี้ยงเป็ด ลาเลี้ยงห่าน
อ๋อพี่ลาเลี้ยงห่านเลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดด้วย
อุ้ยมา
ลา
ลาเขาเรียกว่าลา
อันนี้ม้า
นี่ม้าอุ้ยสีดู อุ้ย น่ารักจังเลย เฮ้ยตี
อุ้ยสีดู
ชูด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 ูอะไรน่ะลูก อันนั้นเขาออกกำลังกาย อันนั้นเขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะลูก
เฮ้ยมันเป็นหัว
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็มีเขา
แกะ
ใช่ไหม
แกะ
อุ้ยมันเหมือนกระทิงเลยเนาะลูกเขามันนะเนาะ ว่าไหมครับ
ช่วยกระทิงสีดูแกะเลย
บ๊ายบายแกะหรือยัง ไปแล้วนะแกะเอ้ย
ผู้หญิงเหรอน่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ
อุ้ยน่ารักไหมลูก หนูชอบไหมครับ นี่
พี่จะพาเข้าไปในนี้
ตรงนี้เขาก็ให้เราขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้ มันร้อน
ตีมีบ้านด้วย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านกันเนาะ โอ้โหทางเราเข้ามา
หมดรอบแล้ว
ครบรอบแล้ว ก็มาถึงจุดเริ่มต้นของเรา
นี่มีบ้านบ้านรักอ่ะ
เป็นยังไง เป็นยังไงบอกเพื่อนๆดิสนุกไหม บอกให้เพื่อนๆมาเล่นได้ไหม ครับ จอดแล้วขบวนรถไฟจอดแล้
ตีเปิดประตู
ว
ก็ถูกต้น
ค่ะ
ไอ้ดูกล่องนั่นเปิดได้นี้มีกล่องนี่
ครับปะลงมาเลย
แกะ
หนูไม่กลัวเหรอลูก มันใจดีเลยเหรอ
มันวิ่งมาแล้ว
มันจะวิ่งมาแล้ว
ไปดู
ขี่ม้าถ่ายรูปไหม
ต้น
ขี่ม้าไหมตีขึ้นม้าไหมครับ
ไม่มันเหม็น
กล้าขี่ไหมลูก
หนูกล้าขี่ไหม
ไม่กล้าเดี๋ยว มันตก
ไม่ตกเดี๋ยวมีพี่คนจับด้วย
เฮ้ย
มีพี่จับด้วยปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรนะ
บ้านตาคุกไก่นะ
บ้านอะไรทำไมมีขาออกมาอย่างนั้นนะลูก
ที่ลูกไปบ้านหมาป่ากัน
อุ้ยบ้านหมาป่ามีคนเยอะ
ไปบ้านสโนไวท์ไหม
บ้านหมาป่ามีคนออกมาก่อนครับ
ไปดูสโนไวท์ก่อนเร็วไปดูสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
อุ้ยเราไปดูคนแคระทั้ง7ดีไหมเราไปนับดูว่ามีคนแคระกี่ตัว มีแกะกี่ตัวเป็นคนแคระนะ เป็นแกะแคะ
โอ้คุณปู
อุ้ยไปนับให้เพื่อนๆดูหน่อยเลยตัวที่1นับเลย โอ้น้องวินเทจขี้เกียจมี7ตัวก่อนเพื่อนๆอุ้ยน้องวินเทจคุยกับเขาด้วยเพื่อนๆ อุ้ยเสียงอะไร
สองปีไปดูกันต่อได้นี้ได้บ้าง
ไปดูกันเถอะมีปี
ให้ไปหาเจ้าหญิงเอลฟี่ก่อน
<laughs>
อ๋อหลบทางหลบทางม้ามาแล้ว
เร็วๆม้ามาแล้วลูกม้ามาแล้ว
หลบลงมาเจ๊กหลบมาเนี่ย
ม้าแคะ ม้าแคะขึ้นตัวเท่าไหร่คะ
100 บาท
100 บาท ค่าขึ้น100 บาท ตุ๊กเอาน้องมาครับปะ บอกน้องเข้ามาบ้านหมาป่าแล้ว วินเทจมาบ้านหมาป่าแล้ว โอ้ยกลัวจังเลยดูเด็กกลัวอะไรคะ อ่ะแม่ถ่ายรูปให้ครับตรงนี้ครับ อะไรครับ
ไปอยู่ในนี้ไปดูกัน
อยากดูอะไรลูก อ่ะดูให้ครบเดี๋ยวถ้างั้นเราจะอุ้ยไปดูหัวคน คนหัวทิ่มมาลูก น่ากลัวจังเลยไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวเขาโผล่หัวขึ้นมาทำไงอ่ะ เขาจะกินเราแน่เลยปะเขาจะกินเราแน่เลย
เราต้องเรียกฟ้ารันมาช่วย
ใช่เราต้องไปเรียกป๊าป๊ามาช่วยป๊ากลับเราหัวคนมันทิ่มลงอ่ะแม่ตุ๊กน่ากลัว
เรียกป๊าป๊าเร็ว เร็ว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 อุ้ยมีคนตกหลุมด้วยเหรอ
ปะ น่ากลัว
ป๊าเร็วไปเรียกป๊าป๊าเร็ว
ไปกันแล้วครับ
นี่กระโดดมีบ้านหมาป่าด้วย
เชิญครับไปดูหมาป่ากันแล้วๆและโผล่หัวออกมาดูด้วยนะ ไปดูคุณยายไปดูคุณยาย บอกหนูน้อยหมวกแดงหน่อยสิอย่าเข้าไปนะข้างในไม่ใช่คุณยายเจ้าหนูน้อยหมวกแดงข้างในไม่ใช่คุณยายข้างในอ่ะเป็นหมาป่าหนูจำได้ไหมว่าหมาป่าเขาบอกว่า หนูอ่ะเป็นหนูน้อยหมวกแดงสิหนูแกล้งแล้วหนูถามคุณยายสิลูกว่าคุณยายทำไมจมูกยาวจัง ถามคุณยายเร็ว
คุณยายทำไมหนูว่า
คุณยายเหรอคุณยายเป็นไข้ไม่สบายก็เลยต้องนุ่งผ้าห่ม คุณยายจมูกยาวคุณยายหูใหญ่ ไม่เอาไปตีคุณยายคุณยายก็เกะสิ
คุณยายเป็นหมาป่า
ก็เพราะว่าคุณยายอยากกินไง คุณยายอยากกินเด็กๆไง
ตายแล้ว
บ๊ายบาย เดี๋ยวนายพรานคนนี้มาช่วยนายพรานมาช่วยหนูน้อยหมวกแดงนายพรานไปนายพรานอ้วนนายพรานอ้วนมาช่วยแล้วไปแล้วออกไปแล้ว พี่อ้วนเป็นนายพรานพี่อ้วนออกมาช่วยหนูแล้วเย่เป็นยังไงบ้างหนูน้อยหมวกแดงมีนายพรานมาช่วยเจ้าแล้วไป
บ้านเล็ก
ไป บอกเพื่อนๆก่อน คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมมาดูนะครับอย่าลืมมาดูนะครับ อย่าลืมมาชมนะที่นี่ Pattaya Sheep Farm นั่งรถไฟก็ไม่เหนื่อยแล้วก็มาเก็บภาพเล็กๆน้อยๆตามจุดต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็กลับแล้วครับ มีเครื่องเล่นให้เล่นด้วย แต่มันก็น่ากลัวเรามากับเด็กๆทั้งนั้น นู่นไงรถไฟที่เราขึ้นกับน้องวินเทจมาเมื่อกี้ค่ะ ไปขึ้นแกะไหมลูกป่ะพี่วันไปขึ้นแกะกับน้องแล้ว พี่อ้วนไปขี่แกะกับน้องไหม พี่อ้วนไปขึ้นแกะตัวไหนน้องวินเทจขึ้นตัวไหนครับ ไหนวินเทจเลือกขึ้นให้เพื่อนๆดูหน่อยโอ้โหแกะตะแคงไม่ใช่แกะตายแล้วหรอ แกะตัวนี้ตายแล้วมั้ง ไหน อุ้ยน่ากลัว อะไรนะ
อาปากา
เหรอ รู้ด้วยพูดไม่ชัด
ตาปา
โอ้อาตาปาอาตาปา
อาตนา
แม่ถ่ายรูปให้ค่ะ